ได้ได้ครับได้ครับได้ได้ักไ็นครับะปาล้เทก็ไม่รู้ว่าเราไม่รู้ว่ากระแสมันจะไปเป็นอะไรยังไงแต่เราพูดนะว่าพอเรามีแสงมาส่องตัวก็ต้องรู้และในยุคนี้ด้วยครับมันก็มันก็ไม่ได้มีใครเข้าใจเรานอกจากตัวเราเองหรอนะ นักข่าวทุกคนก็ต้องรู้มันไม่มีใครเข้าใจเาราเนอะแต่ตัวเราเองแล้วก็ไม่ต้องไปนั่งเถียงไม่ต้องไปนั่งแผ่มไม่ต้องไปนั่งพูดอะไรอ่าผิดในสาย่าใครหรืออาจจะถูกในสาย่าใครไม่รู้แต่เนี่ยผมคือมนุษย์คนหนึ่งเท่านั้นเองไม่ต้องมองผมเป็นคนดังคนเด่นเซเล็บนู่นนี่ผมไม่ใช่ผมแค่เด็กทมาหากินแล้วเขาก็ต้องทมาหากินเหมือนกันก็ตามนั้นแต่แค่ว่าคนเรามันมันมี มันมีนู่นนี่นั่นอะไรกันก็ก็ผมใังพูก้กำเดิมเขาก็ต้องใช้ชีวิตเราก็ต้องใช้ชีวิตอะไรแบบน,นี้เหมือนกันเเร่ก็จะ,<ำ>จะไม่อ่านก็นไม่เครียดไงก็ยังบอกอ่ะผมผมจะมานั่งพูดเรื่องผมรู้ว่าทุกคนออยากรู้เรื่องของผมเยอะมากเลยนะแล้วผมก็พูดเท่าที่ผมพูดได้แล้วแต่ผม ผมก็ยังพูดเสมอว่าเรื่องของผมม,มันเป็นเรื่องของคนทั่วไปเลยเลยไม่ต้องมาไม่ต้องมาหวยหาความอบอุ่นความเพอร์เฟกจากผมเพราะผมไม่ได้เพอร์เฟกมาแต่วันแรกตนกระทั่งวันนี้ผมไม่ได้เพอร์เฟกแค่นั้นเองที่ผมอยากจะบอกแล้วผมก็ไม่อยากพูดอะไรผมไม่อยากพูดอะไรมากมากด้วยไม่ สิ่งที่เป็นผมอะ่ะผมก็เป็นผมนะผมยังเป็นผมเหมือนเดิมผมยังพูดอะไรเหมือนเดิมยังเป็นเหมือนเดิมไม่ไม่มีอะไรนูน่นน,นี่นั่นทั้งนั้นแต่เขาว่าผมแค่ขอให้มันเราก็ไม่รู้ว่าเวลาเราพูดหนึ่งสองสามสี่ห้าอะไรไปเราจะต้องไปนั่งเจออะไรที่เพื่อนๆเ,เรามานั่งบอกเราว่าไอ้แจ๊ไอ้นี่มาพูดถึงมึงงี้ว่าไอ้นี่มาพูดถึงเนี่ยที่ผมไม่ได้อ่านอแล้วผมไม่อ่านเพราะผมอ่านอนะ่ะมัน,ม,นมันลบ บนโลกไปเนี้ยมัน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 ลบมากมากอะ่ะเพราะว่ามันถามว่าอยู่วงการตรงเนี้ยมันต้องพึ่งคนไหมพึ่งมันต้องพึ่งอ,อยู่แล้วแต่ถามว่ามันก็ต้องโโหอย่าพูดดีกว่าเพราะเรารู้รู้กันอยู่อ่ะรู้รู้กันอยู่ยันชาวบ้านยันยันผมอ่ะทุกคนโดนโดนว่าโดนด่าหมดแล้วก็ขอให้มองผมว่าผมเป็นคนคนหนึ่งแล้วกันนะครับหรือว่าผมพูดอะไรไม่ชัดเจนหรือว่านู่นนี่นั่นอะไรคนระับเพราะผมไม่อยากพูดอะไรมาก มากเกินไปไม่ได้ว่าอยากเอาบาเรียมามาป้องกันตัวเองว่าปุ้ยกูกูจะกลัวกูดูไม่ดีผมเป็นคนไม่เคยดูไม่เคยกลัวว่าตัวตัวเองจะดูไม่ดีหรอกเพราะผมดูไม่ดีตั้งแต่วันแรกแล้วจนวันนี้แต่บางสิ่งบางอย่างอ่ะผมก็ต้อง,ผม,องผมต้องขีดอะไรไว้บ้างคนอาจจะไม่เคลียร์นะคนอาจจะไม่รู้หรือว่านู่นนี่นั่นอะไรย้ย ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกตัวผมอะรู้อยู่แก่ใจถึงแม้ใครจะมองผมผิดผมก็ไม่รู้ใครมองถูกไม่รู้ผมขอพูดคำเดิมแต่ผมรู้อยู่แก่ใจผมเท่านั้นเท่านั้นเองอาจจะไม่ไดีดีที่สุดแต่ผมผมคือมนุษย์คนหนึ่งแหละครับใช่ไม่ได้คุยครับไม่ได้คุยไม่ได้คุย น้องเขาไม่ได้ทักหาไม่ได้คุยเขาเขาไม่พูดหรอกเขาเขาไม่คุ้มดีเขาก็พยายากผมยุ่งอ่ะเขาก็ไปรุ่นน่ะนึกออกปะเขาพยายามเขาพูดเป็เดิมเขาก็ต้องมีลูกมีเมียแล้วนู่นี่นั่นเขาอาจจะไม่ชอบอะไรในในในสิ่งที่ผมเป็นแล้วก็ไม่อยากถนู่นนี่นั่นตั้งข้อเงื่อนไขนู่นนี่นั่น่าทำไมนู่นนี่นั่นมันมีความเนการคุยนใหม่ผมผมมาอือัดอยู่คนเดียวเพราะผมทําเพื่อทุกคน คนนี้อย่างนี้คนนี้อย่างนี้คนนี้อย่างนี้สุดท้ายผมจะไปพูดหลูกเดิมนะสุดท้ายพูดหลูกเดิมนอกจากนอกจากผมตายไปทุกอย่างน่าจะจบแต่ผมผมไม่ได้พูดผมดีฟนะผมอ,อยากจะตายอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างน่าจะจบทุกครอบครัวทุกคนนะใครที่อยู่ตรงนี้เหมือนผมมากทุกคนรู้อยู่แล้ว แล้วอย่างมันมีรายการรายการนึงที่แบบไปจบทเรื่องราวสตอรี่ของน้องว่าแบบเกิดอยู่ที่ไหนแล้วก็อย่างบอกแค่แต่ถ้าผมไปพูดอ่ะก็ไม่บอกวันที่สัมภาษณ์ผมวันแรกถ้าผมไปพูดอ่ะโอ้มึงสปอยลูกนู่นนี่นั่นนมันเรื่องจริงทั้งหมดแล้วผมไปพูดเพื่อไปนู่นนี่นั่นคนเราอ่ะไม่ต้องไปไม่ต้องไปยุ่งอะไรกันมากมันมันผมว่ามันไม่ต้องไปยุ่งอะไรกันมากนะก็มันเรื่องจริงไงแต่ผมไม่พูดนะ ก็ผมเมื่อตอนนั้นผมไม่มีผมได้คาเฟ่ผมจะเอาเงินจากไหนนู่นนี่นั่นก็มีพี่พี่สาวผมพี่สาวผมที่ที่เลี้ยงผมอะเขาอยู่ตรามเลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็กๆด,ด้วยเป็นลูกเป็นลูกของพ่อผมลูกของพ่อองเอแต่คนะละแม่เขาเลี้ยงผมมามันครอบครัวมันครอบครัวผมก็อุ้มเขาไปอยู่จนเขาอายุสิบเอ็ดเขาออกมาเราต้องทำผมลำบากผมเขาไม่ได้มีนู่นนี่นั่นหรือว่า มันผมไม่คนไม่ผมไม่คนไม่จะปล่อยใครนะแต่ผมอยากให้ทุกคนผมเชื่อว่าบางอย่างไม่ต้องพูดหรอกสวรรค์มันเห็นถึงแม้ว่าจะมีคนว่ามันไม่พูดด้วยนะสวรรค์มันเห็นทุกอย่างมันเห็นหมดแค่นั้นเองมันก็กตามนั้นใครจะไปว่าเขาก็สุดท้ายอะความจริงมันก็ความจริง,นะารงบางอย่างเราไม่ต้องพูดหรอก ลองอิมเงียบบ้างก็ได้แต่ผมไม่ได้พูดถึง,ขงเขานะเพราะว่าถ้าสุดท้ายมันก็ตามนั้นถ้าก็มันก็เรื่องจริงมันก็เรื่องจริงแต่ก็ถามว่ามันก็คือความนั่น,นแหละผมว่าคือไม่ต้องผมไมว่าอนราูไม่ช่ผมไม่พูดดีกว่าวผมทำหน้าที่พ่อของผมได้ดีสำหรับทุกคนแล้ว ก็อย่างพูดําเดิมผมว่าจะไม่ดีใสยตาเขาหรือเพื่อนเขาจะมาว่าผมว่าผมเป็นพ่อที่แย่หรื่อย,ยแล้วแต่เขาก็ตอนนี้เขาก็ดีของเขามันก็ดีแล้วก็ดีแล้วกว็อย่างบอกไม่มีอะไรเบอร์เฟ่ครับผมอาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่เดินไปแล้วคุณอาจจะไม่ได้เห็นลูกผมทุกๆคนแต่ผมจําได้ดีว่าคนไหนลูกผมแค่นั้นแล้วใครที่ เราต้องปล่อยเขาใช้ชีวิตก็ใช้ใครที่ยังอยู่ก็ต้องใช้ของผมมากเขาเรียกอะไรอ่ะผมค่อนข้างไม่ได้มีอะไรเพอร์เฟกในชีวิตนะผมมีเมียใหม่ผมมีลูกติดคนนี้มีลูกติดผมมีอะไรผมไม่ได้เพอร์เฟกผมไม่ได้เพอร์เฟกแล้วก็ไม่ต้องมาเอาผมมาขึ้นแท่นวางว่าเพอร์เฟกต์ก็ต้องอธิบายนน่นนี่นั่นอะไรผมคือไอ้แจ๊ดคนหนึ่งที่หาเงินหากินเท่านั้นเอง แต่มันเสือกมาบินบนเนี้ยเท่านั้นแหละครับอะไรฮะบางก็ทุกคนแหละครับหมายถึงว่าอย่างผมกะแฟอะไรเงี้ยนั่นเองมึงไม่หยายกูยุ่กูไม่ยู่ไม่อยู่ ก็ไม่ยุ่งไงแต่ว่าเขาก็โตแล้วเขาก็ยังบอกผมก็ว่ากับเนย้อเขามีลูกมีเต้าแล้วก็ตามนั้นแต่ถามว่าถ้ามามมืจะกูยังโกรธึงอยู่หรือว่ามึงยังโกรธกูอยู่มันก็ตามนั้นน่ะมันไม่มีหรอกครับอย่ามาพูดโลกสวยนะยังไงก็ลูกอย่าเนี่ยถ้าผมพูดมันก็ผิดเห็นนะแต่อันนี้สำหรับโตโผงไงมันไม่มีหรอกยังไงก็ลูกไอ้สาวเราทิ้งอ่ะก็ไม่ได้ทิ้งสักทีเดียวหรอก แล้ถ้ามันถว่าเขาบาว่าจะช่วยซับไม่รู้ผมว่าเขาต้องดูแลตัวเองนะเพราะตอนผมมีเขาผมก็ดูแลตัวเองผมดูแลแม่ดูแลพ่อด้วยลูกนี้นั่นหรือว่าก็อย่าพูดผมขอพูดคําเดิมนะผมพูดอาจจะผิดในสายตาใครนะแต่ผมพูดจากใจผมไม่ได้ประดิษฐ์คําพูดออกมาแค่นั้นเองพูดจากใจในตัวผมแล้วใครจะดา่าก็ด่าไปเลยไม่เป็นไรมันไม่ได้มีผลกระทบนอะไรกับตัวผมเลยจริงๆครับ สำหรับพี่อ่ะหรืออยากให้ไม่ต้องมีอะไรจบเลยพี่เป็นอย่างนี้นามานานแล้วมันพี่แบกความรู้สึกทุกทุกคนมานานแล้วก็จะพึ่งเหมือนพึ่พูดคำเดิมก็จะพูดคำเดิมก็มีให้ตังค์ให้เดือดร้อนมาทะเลาะก,กันก็ตามนี้ก็ก็ทะเลาะก,กันก,ก็ไปอยากมาขอโทษกลับมาทุกอย่างก็ไปเดิมแต่ก็ไม่มีไม่มีคำหวานอะไรพูดให้ล้วก็ผู้ชายคนหนึ่งอ่ะใคร ผมไม่ใช่แค่คนอื่นนะว่ามันไม่ดีกับผมแล้วผมไม่ดีต่อแม้กระทั่งครอบครัวผมก,ก็ก็เหมือนกันแต่อาจจะมีความรู้มรวยมากกว่านี้เนี่ยพูดยาวเลยอขอค,ครับฮะไม่หรอไม่หรอมัน